ดาราสาวยืนยันขาเตียงมั่นคงแต่งงาน 13 ปีสามีคลั่งรักเหมือนวันแรก ก่อนหน้านี้คู่รักลูกฝดอย่าง นานาไรบีน่าถูกโยงประเด็นสามีฮิปฮอปซุ่มมีกิ๊ก นางเอกดังช็อกจับได้สามีฮิปฮอปซุกเมียน้อย ไม่ทิ้งนิสัยเดิมเรื่องเจ้าชู้ ล่าสุดเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมนานาได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า พยายามจะสร้างครอบครัวให้แข็งแรงเพื่อลูกๆทั้งสองคน มีข่าวลือเรื่องนี้หลายครั้งเราก็ชนเป็นเรื่องปกต.ของคนที่อยู่ในวงการ เน้นอยู่กับโลกความจรงมากกว่าตอนนี้ ไม่ได้คุยเรื่องนี้กับสามีเพราะเขาไม่ได้ตามข่าวก็ไม่รู้ว่ามีข่าวนี้ ตอนนี้เนสายทำหน้าที่ภรรยาอย่างเต็มที่ support สามีเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตตามที่ต่างๆ เอาเป็นว่าชาวเน็ตหยุดลือจ้าเพราะไม่ใช่คู่นี้อย่างแน่นอน